สวัสดีเพื่อนๆชาว GU IT ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยครับ ผมจะมาเสนอวิธีการทำให้โน้ตบุ๊กของเพื่อนๆเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเปิด High Performance Mode แล้ว ความเร็วความแรงประสิทธิภาพมันก็ยังไม่พอนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเปิดขั้นตอนเป็นการเปิดการใช้พลังงานที่มากกว่า High Performance Mode นั่นก็คือ Ultimate Performance นะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่ไม่วุ่นวายอะไรมากมายนะครับ แต่จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับ Windows สิบ ของท่านๆนะครับ แต่ก็แลกมากับการทำงานของโน้ตบุ๊กของท่านที่อาจจะต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นตามระเบียบกันด้วยนะครับอ่ะพูดมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าวิธีกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้าที่เอ่อ power option นะครับ power option นี่ก็เข้าได้หลายวิธีครับ ผมขอแนะนำวิธีวิธีหนึ่งนะครับ เขียนง่ายๆครับผมกดปุ่ม Windows ขึ้นมา search ตรงนี้นะครับ P O W E R power เลยครับ แล้วก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมาครับ power and sleep setting นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามาได้เลย พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราจะอยู่ตรงส่วนของ setting แล้วก็มาที่ power and sleep นะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆอยู่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆดูสังเกตตรงคำว่า relate setting นะครับ เพื่อนๆจะเห็น additional power setting นะครับ เพื่อนๆกดปุ่มตรงนี้แล้วเข้าไปได้เลย แล้วเราก็จะมากับหน้าที่คุ้นเคยนะครับผม เป็นหน้า power option นะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆรู้มันทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีโหมด balance แบตเตอรี่ โหมด high performance นะครับ ที่จะกินแบตขึ้นมานิดนึง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมา มากทีเดียวเลยครับ แล้วก็เป็นโหมด power saver นะครับ กินแบตน้อย ประสิทธิภาพน้อยตามไปด้วยครับ อ่ะ วิธีนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็คงจะหวังกันเหมือนกันเลยครับ ว่าเปิด High Performance Mode แล้วมันก็ยังไม่แรงขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ Ultimate Mode นะครับ ว่าจะแรงกว่า High Performance Mode แล้วก็กินแบตกว่า High Performance เหมือนกันนะครับ แนะนำวิธีนี้ถ้าเพื่อนๆจะเปิดใช้งานเนี่ยก็แนะนำให้เพื่อนๆเปิดเสียบปลั๊กชาร์จแบตโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆไว้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับอ่ะวิธีการเปิดนะครับง่ายๆครับผม เพื่อนๆเข้ามาที่อ่ะเดี๋ยวออกหน้านี้ก่อนครับเพื่อนๆต้องเข้าไปที่ Command Prompt นะครับ วิธีเข้า Command Prompt นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Windows Box Search นะครับ เพื่อนๆเขียน ซี เอ็ม ดี นะครับผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้อ่ะผมแถมอีกอันนึงพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ครับอ่ะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ภาษาไทยครับแทกครับ Command Prompt อันเดียวกันครับ อ่ะ เพื่อนๆก็จะได้กับหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับ command prompt นะครับ ของเพื่อนๆอาจจะเป็นอะไรตรงนี้ก็ได้ C แล้วก็อะไรของเพื่อนๆก็แล้วแต่ของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเองเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับไม่เกี่ยวอะไรครับ เพื่อนๆได้หน้าตาอย่างนี้มาแล้วปุ๊บเพื่อนๆนำโค้ดนี้มาครับ โค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ให้ไว้ในคำแนะนำนะครับ เพื่อนๆ copy มาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะลืมครับ อ่าเพื่อนๆ copy อันนี้มาแล้วกดวางครับ อ่าเสร็จแล้วเพื่อนๆจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เพื่อนๆจากนั้นกด enter หนึ่งครั้งครับ เพื่อนๆจะได้กับหน้าตาแบบนี้ครับ พอเพื่อนๆได้หน้าตาแบบนี้แล้ว การเปิดใช้งาน การเปิดโหมด Ultimate Performance เนี่ยก็ถูกเปิดแล้วครับ เพื่อนๆก็กดปิดหน้านี้ไปครับผม อ่า ทีนี้เพื่อนๆกลับไปที่ Power Option อีกรอบหนึ่งครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ ปิดครับ แล้วเราจะเปิด Power Option ใหม่นะครับผม อ่ะ เหมือนเดิมครับที่ P O W E R ครับ Power and Sleep Setting ครับ แล้วก็มาที่ Additional Power Setting ครับ อ่า ทีนี้เพื่อนๆเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ นี่ครับผม มี Ultimate Performance Mode ขึ้นมาแล้วครับ การใช้งานง่ายๆครับผม เพื่อนๆแค่กดตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ปิดครับผม เท่านี้นะครับ คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะแรงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่ง แต่ยังไงนะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ ก็ โหมดนี้นะครับก็ไม่ได้แรงมากจาก High Performance มากสักเท่าไหร่ทีเดียวนะครับ อาจจะมากกว่านิดนึงนะครับ ไม่ต่างกันอะไรขนาดนั้นครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ใช้ High Performance ดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการยืดระยะเวลาอายุการใช้งานของโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเกม อาจจะมีการกระตุกบ้างก็ทนไปหน่อยครับในโหมด High Performance แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมแล้วก็ต้องไปแข่งโหมดออนไลน์อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆไม่อยากจะให้มันกระตุกเวลายิงอะไรแบบนี้กระตุกนิดนึงก็ทำให้เราตายทีมแพ้อะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็แนะนำให้ให้เพื่อนๆมาเปิดโหมด Ultimate Performance ได้ครับ จะเป็นการดีกว่านะครับ ไม่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยไม่เสียอารมณ์ด้วย แล้วก็คุณไม่เสียอารมณ์ตามๆกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์รายละเอียด คอมเมนต์ความรู้ดีหรือไม่ดี หรือเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ครับผม ขอบคุณมากครับ